สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมหาวิทยาลัยนะครับ บทที่ 1 ฟิสิกส์และการวัดสอนโดย SOONTHON PHIMSEN นะเข้าสู่หัวข้อ 1.1 มาตรฐานความยาวมวลและเวลานะครับ ตอนนี้ก็เป็นหัวข้อแรกของบทที่1นะเป็นหัวข้อย่อยนะครับ ก็ในหัวข้อนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักความยาวมวลและเวลากันนะก็คือ ไอความยาวมวลและเวลามันเป็นปริมาณในทางฟิสิกส์นะเวลาเราเรียนฟิสิกส์เนี่ยเราต้องวัดปริมาณออกมานะครับ แล้วก็หาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณต่างๆเนี่ยนะมันก็จะได้สุดท้ายมันจะก่อรูปเป็นองค์ความรู้ทางฟิสิกส์นะงั้นเราก็ต้องเริ่มต้นที่พวก รู้จักปริมาณอะไรพวกนี้นะครับนะ ปริมาณเบื้องต้นเลยนะที่เราจะต้องรู้จักก็คือความยาวมวลและเวลาก่อนนะ แล้วก็จากมวลและเวลาเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปก่อรูปเป็นปริมาณอื่นๆได้นะ เช่น ความเร็ว ความเร่งนะ อะไรหรือแม้กระทั่งงานพลังงานอะไรพวกนี้นะความหนาแน่นอย่างเงี้ยนะมันก็จะประกอบจาก ปริมาณเหล่านี้นะครับ ทีนี้เราก็ลองมาทำความรู้จักนะปริมาณเหล่านี้กันก่อนนะเริ่มต้นกันที่ความยาวก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวงานจดก่อนนะเดี๋ยว จดสาระสำคัญไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับข้อ ในคลิปนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนมากนักนะยังไม่ได้มีคำนวณอะไรมากมายนะ เป็นนิยามนะเป็นเรื่องเล่าอะไรเงี้ยนะ ลองมาดูความยาวก่อนนะครับ ความยาวคืออะไรนะในทางฟิสิกส์ปัจจุบันเนี่ยความยาว1เมตรเรายึดถือกันอย่างนี้ครับว่าถ้าเราพูดถึงระยะ1เมตรนะ ระยะ1เมตรให้เราหมายถึงอย่างนี้ครับ มันจะเท่ากับ ระยะทางที่แสงเคลื่อนที่ ระยะ ทางที่ แสง เคลื่อนที่ ในสุญญากาศนะครับ ระยะทางที่แสงเคลื่อนที่ในสุญญากาศในช่วงเวลา เศษ1ส่วน299,700,000 92,000 อะไร458 วินาที ไม่ต้องจำนะ <laughs> ตัวเลขพวกนี้ไม่ต้องจำนะครับ จำไม่ไหวเนาะ 299,792,458 วินาทีก็คือยังไง คือ เราตกลงกันอย่างนี้ครับว่าระยะ 1 เมตรนะ มันคือแสงวิ่งเร็วมากใช่ไหม เราก็จับเวลา เราเอา 1 มาหารด้วย 2 กดเครื่องเลขก็ได้ 1 หารด้วย 299,792,458 นั้นได้เลขออกมาเท่าไหร่ แล้วจับเวลาปุ๊บให้แสงมันวิ่งได้เท่ากับเวลาตามตัวเลขเนี้ย วิ่งได้ ยาวเท่าไหร่ วิ่งได้ระยะเท่าไหร่ อันนั้นแหละคือ 1 เมตร ทำไมต้องนิยามยุ่งยากอะไรอย่างนี้ด้วย มันมีที่มาที่ไปครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยนะ เวลาเขาพูดถึงความยาวมันอาจจะมีหน่วยอื่นๆนะ เช่นหน่วยหลา หน่วยหลาเนี่ยก็จะเป็นหน่วยความยาวจากจมูกถึงแขนนะ หรือหน่วยฟุตก็จะเป็นความยาวของเท้า ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะใช้กำหนดโดย ใช้อะไร ใช้เท้าหรือใช้มือของพระมหากษัตริย์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งพอเวลาเปลี่ยนพระมหากษัตริย์ทีนึง ก็ต้องเปลี่ยนหน่วย ก็ต้องเปลี่ยนมาตรฐานกันทีนึงแล้วมันจะยุ่งยากนะ นี่สมัยต่อมาเนี่ยเขาก็เลยกำหนดหน่วยเมตรขึ้นมานะ หน่วยเมตรเนี่ยมันก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นนะ เริ่มคงที่ขึ้นก็คือเขาจะใช้ความยาวระยะจากศูนย์สูตรนะ ระยะจากเส้นศูนย์สูตร นึกถึงภาพลูกโลกนะ เส้นศูนย์สูตรแล้วเราก็เดินไปที่ขั้วโลก เดินให้ผ่านปารีสนะ ได้เป็นระยะทางเท่าไหร่ เอาระยะทางนี้มาหั่นครับ มาหั่นเป็น 10 ล้านท่อน 1 ท่อนนะคือ 1 เมตรนะ ก็มันก็ใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะ แต่ว่ามันก็ยังเกิดความคลาดเคลื่อน เกิดความกำกวมอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าโลกมันก็ไม่ได้กลมดิก เวลาเราหาระยะตัวเนี้ยนะ ระยะจากศูนย์สูตรไปยังขั้วโลกบางทีมันก็คลาดเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มานิยามใหม่นะ อาจจะใช้แท่ง มันจะใช้อะไรไงนะ เดี๋ยว เขาใช้แท่ง แพลตินัมออริเดียมนะครับ นะ เป็นตัวกำหนด แล้วก็ คือถ้าเราใช้สิ่งของเป็นตัวกำหนดอย่างเงี้ย <laughs> สิ่งของมันก็พังได้เหมือนกันนะ มันสิ่งของพังอะไรอย่างเงี้ย มันก็ อะไรล่ะ มันข้อตกลง มันก็อาจจะไม่ตรงกันนะ พอสิ่งของมันสึกกร่อนเนี่ยนะ บางคนก็เถียงว่า 1 เมตรต้องเท่านี้ บางคนก็ว่า 1 เมตรต้องเท่านั้น แล้วมันตัดสินกันไม่ได้นะ เพราะสิ่งของที่เรายึดถือมันพังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยยังไม่ work นะ สุดท้ายเนี่ยมาจบกันที่ตรงนี้ครับนะ ว่าระยะ 1 เมตรเนี่ยให้กำหนดให้เป็นระยะที่แสงวิ่งได้ด้วยเวลาเท่านี้นะ ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะ ตัวเลขยึดยื้อตัวนี้มันเป็นตัวเลขความเร็วแสงเนาะ นะทำไมต้องไปเกี่ยวข้องกับความเร็วแสง เพราะว่าอย่างนี้ครับ มันในเวลาถัดต่อมาเนี่ยเขา ศึกษาแล้วก็พิสูจน์กันว่าความเร็วแสงเนี่ยมันคงที่ตลอดเลย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะ กรอบอ้างอิงไหน อยู่บนจรวด อยู่บนอะไร ดาวดวงไหนแสงความเร็วมันจะคงที่ตลอด งั้นการนิยามความยาวในรูปแบบนี้มันก็เลยคงที่นะ นะนี่ก็เป็นข้อดี อ่ะต่อไปนะนี้ความยาวนะต่อไปลองมาดูมวล นะ มวลภาษาอังกฤษก็ mass ครับ อ่ะ mass คืออะไร นะภาษาmass ในความหมายนะที่เราจะยึดถือตรงกันเนี่ยก็คือเราจะยึดถืออย่างครับว่ามวล1กิโลกรัม มันคืออะไรครับมันคือมวลของโลหะผสม คือมวล ของโลหะผสมชิ้นหนึ่งครับ อลลอย รูปทรงกระบอกที่เกิดจากการผสม รูปเป็นโลหะผสมรูปทรงกระบอกนะครับ ในหนังสือจะมีภาพให้นะลองไปดูเปิดดูได้นะครับ เดี๋ยวให้ดู มวลชิ้นนี้ มันภาพขาวดำนะลองไปดูในเทคเหมือนจะเป็นภาพสีนะ เหมือนชิ้นนี้ อันนั้นเขามีฝาครอบไว้นะมันจะข้างด้านในมันจะเป็นแท่งทรงกระบอกนะครับรูปทรงกระบอก ที่เกิดจากการผสมระหว่างแพลตินัมกับออริเดียม ที่เกิด จากการผสม ระหว่าง แพลตินัม กับออริเดียม ซึ่งมวลมาตรฐานตัวเนี้ยนะจะเก็บรักษาไว้ที่ไหนวะ เก็บรักษาไว้ที่ซึ่ง เก็บ รักษา ที่ The International นะ ที่หน่วยงานเนี้ยครับที่ปารีสนะ International ซึ่งอยู่ที่อะไรล่ะประเทศฝรั่งเศสนะเมืองอะไรเนี่ย เขาอ่านว่าเมืองอะไรนะ โอ้ มีตัวแบบนี้ด้วยนะไปหาวิธีการอ่านเอาเองแล้วกันเนาะ <laughs> ว่าเมืองอะไร ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็คือมวล1กิโลกรัมนะอันนี้เราตกลงกันว่าเราสร้างแท่งแท่งหนึ่งนะเป็นแท่ง ที่เกิดจากโลหะผสมนะครับของแพลตินัมและออริเดียมนะทำเป็นแท่งทรงกระบอกแล้วก็ยึดแท่งนี้นะว่าเป็นมวล1กิโลกรัม นะครับแล้วก็ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละนะครับนี่มันก็มีปัญหาเหมือนกันแหละนะจริงๆแท่งนี้มันก็มีอาจจะมีการสึกกร่อนนะ ตอนนี้ก็ทำสำรองไว้แล้วนะครับว่า ก็จะทำสำรองไว้อีกชิ้นหนึ่ง <laughs> เผื่อแท่งนี้มันพังมาอะไรเงี้ยก็จะได้ไปเทียบกับ แท่งนั้นได้นะครับ นะซึ่งในแท่งนี้ปัจจุบันก็ยังอยู่นะแล้วก็ยังใช้เทียบ เป็นมวล1กิโลกรัมใช้กันทั่วโลกนะครับ นี้มันก็มีคนคิดนะแล้วว่าถ้าเราใช้มวลแบบนี้มันก็อาจจะมีปัญหาได้นะแท่งนี้หายหรือว่ามันสึกกร่อนมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอันนี้จริงก็มีการ คุยกันเหมือนกันนะว่าเราจะมีการกำหนดมวลในรูปแบบอะไรแบบอื่นๆนะเช่นในรูปแบบของค่าคงที่แพลงก์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนั้นแต่ตอนนี้นะณตอนนี้เรายังยึดถือแบบนี้กันอยู่นะยังใช้แบบนี้กันอยู่ นะครับโอเคนะอันนี้คือมวล1กิโลกรัม นะเท่ากับ มวลกิโลกรัมเนี่ยมันจะเป็นมวลที่เท่ากับไอ้แท่งเนี้ย ซึ่งเรา ไปเทียบกันได้นะ ถ้ามีตาชั่งแบบตาชั่งแบบโบราณนะให้ฝั่งหนึ่ง <laughs> ให้แท่งนี้อยู่ด้านหนึ่งแล้วก็ให้วัตถุที่เราอยากชั่งเนี่ยอยู่ด้านหนึ่งแล้วถ้ามันเท่ากันพอดีก็แสดงว่าไอ้วัตถุชิ้นนั้นนะมันเป็นมวล1กิโลกรัม นะครับ นะ อ่ะโอเคอันนี้คือมวล1กิโลกรัมต่อไปเราจะมาว่ากันที่เวลา นะครับ เวลาในทางฟิสิกส์ครับเราจะใช้หน่วยเป็นวินาทีนะเวลา นี่เขาบอกว่าเวลา1วินาที มันคือเท่ากับการปล่อย เวลาที่มีการปล่อยเท่ากับการปลดปล่อย รังสีจากอะตอมซีเซียม ปลดปล่อยรังสี จากอะตอม ซีเซียม 133 นะครับ จำนวนกี่ครั้งจำนวนเป็นพันล้านครั้งเลยครับ จำนวน เท่าไหร่แล้วเนี่ย 9,192,631,770 ครั้ง ก็คือให้อะตอมซีเซียมเนี่ยปล่อยรังสีออกมาแล้วเราไปนับให้ได้ 9,192 6 9,192,631,770 ครั้งถ้ามันปล่อยออกมาได้ตามจำนวนครั้งเท่านี้อันนั้นแหละคือเวลา1วิโอ้ซับซ้อนเหมือนกันนะ นี่คำถามคือทำไมต้องซับซ้อนขนาดนี้นะครับก็ มันอารมณ์จะคล้ายๆกับความยาวนั่นแหละเนาะก็คือถ้าเรา มันก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะเช่นอย่างเมื่อก่อนเนี่ยนะความเวลาเนี่ยเขาวัดจาก ก็วัดเวลา1วันนะโลกโคจรครบ1รอบ1รอบนะเที่ยงวัน เที่ยงวันหนึ่งไปอีกเที่ยงวันหนึ่งนะอันนั้น1วันแล้วเอา1วันเนี่ยมาแบ่งเป็น24ส่วน นะเอา24ส่วนนะมาแบ่งเป็น60ส่วนอีกทีหาร60แล้ว60ส่วนที่ได้มาแบ่งหารอีก60ส่วนอันนั้นจะกลายเป็นเวลา1วิ ซึ่งมันก็ซับซ้อนนะแล้ว ก็ ปัญหาก็คือการโคจรของโลกเนี่ยบางทีมันก็มีบางวันบางช่วงเวลาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่าเดิม <laughs> อะไรประมาณนี้นะมันก็ มีปัญหาในด้านความกำกวมไม่ชัดเจนนะ หรือความไม่ตรงกันใน ทุกๆช่วงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยนิยามมา ใช้รูปแบบนิยามแบบนี้นะมันก็จะ ช่วยให้มันเที่ยงตรงมากขึ้นนะก็คือไอ้เจ้าอะตอมซีเซียมเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะอยู่บนดาวดวงไหนอยู่บน ยานอวกาศอยู่บนที่ไหนก็แล้วแต่มันจะปล่อย รังสี จำนวนครั้งเท่านี้ในเวลา แบบนี้เสมอนะมันจะไม่มีการคลาดเคลื่อนอะไรเงี้ยนะงั้นการนิยามแบบนี้มันก็เลยมีประโยชน์ ในด้านที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตรงกันนี้เราก็เลยมองง่ายๆว่าตอนนี้เรามีความยาวกับ มวลนะเป็นสิ่งที่เรา ไม่ใช่ความยาวกับมวลความยาวกับเวลานะเป็นสิ่งที่เรานิยามได้ค่อนข้างที่จะ มั่นคงอะนะค่อนข้างที่จะชัดเจนมั่นคงก็คือไม่น่าจะเปลี่ยนได้ง่ายๆแน่ๆนะไม่น่าจะคลาดเคลื่อนได้ง่ายๆมีแค่มวลนี่แหละที่มันอาจจะมีโอกาสคลาดเคลื่อนได้ <laughs> นะจากไอ้แท่งนี้มันอาจจะมีการสึกกร่อนมีการอะไรเนี่ยมวลมันอาจจะขยับได้อย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยอย่างที่บอกนะมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่มีการพูดคุยว่าเราจำนิยามมวลแบบใหม่ดีไหม นะ ก็เลยมีการดึงค่าคงที่แพลงก์อะไรเงี้ยเข้ามานะครับอันนั้นเป็นรายละเอียดลึกๆลงไปนะใครสนใจก็ลองไปศึกษาต่อนะครับ ก็คลิปนี้เราก็ว่ากันแค่นี้นะเราจะมารู้จักแค่ความยาวมวลแล้วก็เวลานะครับทีเนี้ย ดูหน่วยไว้ดีด้วยนะ ความยาวเนี่ยเราจะยึดหน่วยเมตรเป็นหลักที่จริงต่อไปเนี่ยมันจะมี จริงมันมีหน่วยอื่นด้วยนะที่อย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีที่จริงเขามีหน่วยของเขานะ แต่เนี่ยหน่วยเนี่ยเขาเรียกว่าหน่วย SI นะมันจะใช้กันแพร่หลายนะเราก็เลยจะยึดหน่วยนี้เป็นหลักในหนังสือเล่มนี้นะครับ ทีนี้ในหน่วยเนี่ยจริงมันจะ มีขนาด ที่มันอาจจะใหญ่ลงไปนะเราก็จะมีคำนำหน้าหน่วยนั้นเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันนะเช่น1เมตรอาจจะมีหน่วยกิโลเข้ามามีคำนำหน้ากิโลก็เพื่อทำให้มันใหญ่ขึ้น นะหรือหน่วยนาโนทำให้มันเล็กลงอะไรประมาณนี้นั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเกี่ยวข้องกับหน่วยแล้วก็จากหน่วยเหล่านี้เนี่ยเราจะไปสร้างปริมาณอื่นๆได้อย่างที่บอกเช่นความหนาแน่นเอ่ยอะไรเอ่ยนะความเร็ว นะ ถ้าความเร็วก็เอาหน่วยเมตรไปหารกับหน่วยวินาที เป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีอันนี้ก็จะเป็นหน่วยของความเร็วหน่วยความหนาแน่นอย่างเงี้ยก็เอามวลไปหารด้วยปริมาตร นะปริมาตรเนี่ยก็เอาหน่วยความยาวไปคูณกัน3รอบก็ได้หน่วยปริมาตรอะไรประมาณนี้นะมันเกิดการผสมกันนะระหว่างหน่วยต่างๆเกิดเป็นปริมาณใหม่ขึ้นมานะนั่นเดี๋ยว ในบทถัดไปเนี่ยเราก็จะเจอหน่วยผสมเยอะแยะเลยนะครับ นะ อ่ะก็ เอาเป็นว่าในส่วนคลิปนี้ก็รู้จักไว้แค่นี้ก่อนนะเป็นแค่ part บรรยายง่ายๆนะฟังเพลินๆไปนะครับ